อ้าวสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทานข้าวที่ร้านยุ้งข้าวนะคะ เป็นร้านอาหารใต้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นร้านที่รางวัลมิชลินไกด์กี่ดาวด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตามมาเลย
เดินไปไหนเนี่ย
ใบเหลียงกะทิกุ้งสด ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็สั่งเมนูมาทั้งหมด 3 อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะอุ๊ย ฝนเหมือนแบบจะตกแล้วอะโอเค ไม่เป็นไรค่ะ นั่งตรงนี้ก็ไม่โดนฝนสาดนะคะ เมนู 3 อย่างซึ่งเขาบอกว่าเป็น signature ของที่ร้านยุ้งข้าวนะคะ ซึ่งได้รางวัลมิชลินไกด์ด้วย เมนูแรกนะคะ ใบเหลียงกะทิกุ้งสดค่ะทุกคน นี่ หอมมากเลยกะทิเขาจะมีวุ้นเส้นด้วยนะเนี่ย แล้วก็มีใบเหลียงอุ๊ มีสตอด้วยค่ะ เป็นเมนูของ ทางภาคใต้เลยอะเมนูที่2นะคะ เป็นสตอผัดกุ้งสด โอ้โห น่ากินจังเลยอะทุกคน โอเค เมนูที่3นะคะ เป็น ปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทย โอเค เดี๋ยวขอ ถ่ายให้ดูนิดนึงนะ ปูนิ่มนี่ โอ้โห กรอบมากเลยอะเห็นไหม นี่ กี่ตัวไม่รู้นะ เห็นว่าประมาณ น่าจะประมาณสัก2ตัวได้มั้งเนี่ย กรอบมากเลย โอเค เดี๋ยวได้เวลามาชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ปกติมื้อเย็นแทนไม่ทานข้าวนะ แต่ว่ามื้อนี้ ขอนิดนึง เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะ กะทิ ใบเหลียงกะทิกุ้งสด หอมอ่ะ ทุกคน อร่อยอ่ะ ปกติท่านไม่ค่อยได้ทานอาหารใต้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้ ขอสักหนึ่งมื้อ วันนี้ไม่ได้มีเมนูอะไรเผ็ดๆเลยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีหนึ่งเมนูที่จะเผ็ด แต่เมนูเนี้ยมันออกหวานๆนิดๆใบเหลียง ทุกคน อร่อยอ่ะ กะทิเขาไม่ได้แบบ หวานมากมันจะหวานนิดๆนะคะฉันว่ามันเป็นการหวานของ น้ำกะทิ ที่เป็นกะทิที่เขาคั้นมาสดนะคะไม่น่าจะใส่เครื่องปรุงที่มันเป็นน้ำตาลนะฉันคาดว่านะ เมนูที่2นะคะคือสตอผัดกุ้งสดค่ะ อู้ แมลงเยอะนิดนึงนะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดู หอมอ่ะ หอมกะปิมากเลยนี่นะคะ เมนูผัดกุ้งสดมันจะมีหมูสับด้วย เดี๋ยวขอชิมก่อนนะว่ารสชาติของสตอเนี่ยจะ ถึงเครื่องถึงไหมนะ ทุกคน เผ็ดมาก แต่อร่อยอะทานเผ็ดได้แต่ว่าขอกระซิบเลยนะคะว่า ใครที่ไม่ทานเผ็ด แจ้งตอนมาจดเมนูนะคะว่า ขอไม่เผ็ดหรือไม่ใส่พริกแต่ว่า ถ้าทานสตอไม่ใส่พริกมันก็ไม่อร่อยอะใช่ไหมแต่ว่า work มากเลยอะ คือแบบเผ็ดน่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าอาหารใต้เนี่ยเขาจะต้องมีความเผ็ดเผ็ดมาก แต่ว่ากะทิเนี่ยมันก็ ไม่หวานมากถูกไหมคะแล้วก็ อีกเมนูหนึ่งนะคะทุกคนถ้าทานยุคนี้เนี่ยอย่าว่ากันนะเพราะว่าแมงวันมันเยอะ คือต้องเข้าใจว่า อาหารใต้รสชาติเนี่ย หรือว่ากลิ่นมันจะแรง มันก็จะมีแมงวันบินผ่านแล้วคราวนี้เรานั่งอยู่ด้านนอกเป็น open air นะคะแต่ว่าเห็นว่านั่งนอกกำลังสบายเพราะว่าตอนนี้ฝนมัน เหมือนจะตกอะ ข้างในเห็นว่าหนวกหูอยู่ข้างนอกอะสบายๆ นี่เดี๋ยวจะชิม นี่นะคะ ปูนิ่ม มีน้ำจิ้มด้วย โอเค ทุกคน ทำไมแมงวันมาโต๊ะทำเต็มไปหมดเลยอ่ะ เปิดพัดลมช่วยดีกว่า ทุกคนฝนมันสาดหน่อยๆนะเนี่ย นี่เฮ้ย ฝนตกอ่ะสาดไหม ทุกคน นี่นะ ปูนิ่ม เห็นไหมคะคือตัวมันไม่ใหญ่มากแต่ว่ามันกำลังกรอบถ้าใหญ่มันก็คงจะแข็งใช่ไหมคะนี่ปูนิ่ม ทอดกระเทียมพริกไทย อร่อยอ่ะไม่ใช่ดิปูนิ่มอะไรนะ ปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทยมีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอร่อย โอเค เดี๋ยวเราก็ขอกินมันจริงมันจังหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวท่านจะมาสรุปตอนท้ายว่า แต่ละเมนูเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะทุกคน รอชมนะ เดี๋ยวเรามาทานกันต่อนะคะ นี่ต้องจุดเทียนเพราะว่าแมงวันเยอะมาก อร่อย กุ้งก็ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เนี่ย อร่อย อร่อยอ่ะ กรอบมาก มีกี่ตัวแล้วเนี่ยปูนิ่ม คือปูนิ่มต้องตัวไม่ใหญ่มากนะไม่งั้นมันจะแข็ง อร่อย ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาของมื้อนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 เมนูนะคะ ราคา 884 บาทค่ะ คืออาหารจานใหญ่มาก จะว่าแพงมันก็ไม่ได้แพง จะว่าถูกก็ไม่ถูกเลยแหละนะคะ แล้วก็เป็นธรรมเนียมของแทนนะคะ ในการมาทานอาหารจะบอกทุกครั้งเลยว่า ความอร่อยของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะสำหรับแทนร้านนี้แทนให้ ผ่านค่ะ นะคะ เมื่อกี้เราเจอเจ้าของร้านแทนก็ลองถามเขาว่าเนี่ยพี่อาหารทางปักใต้เนี่ยเป็นของจังหวัดอะไรคะเขาบอกว่าเขาเป็นคนสมุยนะคะ แล้วก็เขาจะมีร้านอยู่ที่นี่ เพราะว่าเขาเคยมาเที่ยวที่นี่แล้วก็เห็นบรรยากาศที่ร้านเนี่ยเขาชอบเขาบอกอากาศดีเขาก็เลยมาเปิดร้านที่ปากช่องนะคะ ถ้าใครนะคะผ่านไปผ่านมาหรือมาเที่ยวที่เขาใหญ่ สามารถแวะมาทานที่ร้านนี้ได้จากที่เห็นนะคะ ร้านนี้จะมีแบบ เป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนนะคะอาจจะเป็นคู่รักก็มีนะคะ คือเข้ามานั่งเนี่ย คนเข้าคนออกตลอดเวลาเลยอะแล้วก็มีเสียงรบกวนอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะต้องวอบอกว่าที่ว่างเนี่ยคือทานเสร็จเขาจะมีคนรอตลอด แล้วก็ต้องรีบเข้ามานั่งนะคะ จะมี2โซนคือโซน open air แบบนี้ แต่ว่านั่ง open air สบายนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ร้อน อาจจะมีแมงวันเล็กน้อย แต่ว่าเขาเอานี่ มาป้องกันแมงวันได้ แล้วก็จะมีด้านใน ด้านในอาจจะแบบวุ่นวายนิดนึงนะคะ เป็นด้านในที่เป็นแอร์ ใครชอบนั่งที่แอร์ก็นั่งได้ แล้วก็อย่างแทนเนี่ยมานั่งนอกคือสบายนะคะ ในครั้งหน้านะคะ TannieGo จะพาไปชิมที่ไหนติดตามตอนต่อไปนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตาม ช่วยกดติดตาม TannieGo ด้วยนะคะทุกคนเพื่อแทนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนในครั้งหน้าแทนจะพาไปไหน เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าในครั้งหน้าจะพาไปชิมที่ไหน ให้ติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตาม TannieGo นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปค่ะ